เคล็ดลับดีๆจากวาสลีนทุกคนต้องรู้นะคะ วันนี้เราจะนำทุกคนมาดูค่ะ ต้องดูให้หมดวิดีโอนะคะ เคล็ดลับดีๆค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราเอาวาสลีนมาทาตรงที่เราฉีดน้ำหอมนะคะ มันจะทำให้ความหอมอยู่ได้นานค่ะ ทำตามเราเลยนะคะ วิธีนี้เราจะทำประจำนะคะ เอาวาสลีนทานิดหน่อย ตรงที่เราฉีดน้ำหอม แล้วก็นำน้ำหอมมาฉีดลงไปแค่นั้นเองนะคะ เราจะเก็บความหอมอยู่กับเราได้นานแล้วค่ะ วิธีนี้ก็เป็นวิธี เราทำประจำนะคะ แล้วก็ความหอมก็อยู่ได้นานมากเลยค่ะ ต่อไปเคล็ดลับที่สองก็เอาไปเช็ดแว่นตาของเรานะคะ สำหรับใครที่ใช้แว่นก็ต้องทำวิธีนี้นะ เอาวาสลีนมาทาบนแว่นนะคะ แล้วก็เอาผ้าผืนหนึ่งสะอาดนิ่มๆนะคะ มาเช็ดให้ทั่วเลย เช็ดให้ทั่วด้านหน้า เราก็เอาเช็ดด้านหลังเสร็จนะคะ หลังจากนั้นเราก็เอาผ้าอีกผืนหนึ่งสะอาด เช็ดอีกครั้งหนึ่งนะคะ ทีนี้แว่นตาของเรานะคะ เงาสะอาดเหมือนใหม่เลยค่ะ ทุกคนก็ต้องลองทำแล้วนะคะ วิธีนี้ก็เป็นวิธีทำให้แว่นตาของเราใส เหมือนใหม่สะอาดมากๆเลยค่ะ ใครยังไม่ลองทำก็ต้องลองทำเคล็ดลับแบบนี้เลยนะคะ กระเป๋าที่เราใช้นานนะคะ รูดซิปก็ยากมากใช่ไหมคะ ทีนี้ รูดดึงไปดึงออกก็ทำให้กระเป๋าขาดค่ะ ทีนี้เราก็เอาวาสลีนมา เราก็ ทา ลงไปนะคะ
Mẹ lau cho.
ตรงที่ซิปนะคะ หลังจากที่เราทาลงไป เราก็รูดซิปแบบง่ายมากๆเลย easy ขึ้นเลยนะคะ ใครมีกระเป๋าที่ใช้อยู่นะคะ สำหรับกระเป๋าแบบไหนนะคะ ที่มันรูดซิป ยาก
Con giỏi là mẹ làm
เราก็เอา
mẹ giỏi
วาสลีนมาทา
mẹ giỏi mẹ quân chứ
จะ ได้รูด
quân mới hỏi mẹ đó,
ซิปง่ายๆแบบนี้ เลยนะคะ
quân mới hỏi mẹ là mẹ đi Sam ơi, à, mẹ đi có giỏi không,
ใครยังไม่ กดติดตามช่อง SAMSAM THAILAND ก็กดติดตาม
mẹ đi có giỏi không để quân mẹ quân đi Sam ơi,
เพื่อได้ดูคลิปเคล็ด ลับ
mẹ đi có giỏi là để mẹ
ดีๆ ของ เราทุกวันนะคะ
từ từ đi Sam đó, con giỏi lắm, con khoe con không có nói đâu
ตอน นี้ที่หลัง จากที่เราทาแล้ว ซิปของเรา จะรูดแบบ
thì chú quân mới hỏi mẹ đó.
ลื่นมากเลยค่ะ แล้วก็ใครมีกระมีกระเป๋าแล้วก็มีรองเท้า
Đi thú
เป็นหนังนะคะ
dày thú luôn.
ก็เอาวาสลีนมาทาลงไป บนหนังนะคะ มันจะถนัด มันจะทำให้หนังนิ่ม แล้วก็เงาสวยงามเหมือนใหม่เลยค่ะ สำหรับรองเท้าผู้ ผู้หญิงหรือคู่ผู้ชายก็ได้นะคะ หรือก็กระเป๋าเป็นหนัง เราก็เอาวาสลีนมาทาแบบนี้นะคะ แล้วก็เอาผ้ามาเช็ดค่ะ หลังจากนั้นเราก็เห็นว่ารองเท้าหนังของเรานะคะ มันจะเงา แล้วก็
Nước hoa đó, bữa này mẹ xịt nước hoa đó.
สวยเหมือนใหม่เลยนะคะ ก็เป็นวิธีง่ายๆนะคะ รู้แบบนี้ทุกคนก็ต้อง ซื้อวาสลีนมา หนึ่งกระปุกนะคะ เก็บไว้ในบ้านนะคะ ใช้นะคะ เพราะว่ามันมีประโยชน์เยอะมากเลยค่ะ ตอน นี้นะคะ
Rồi đi.
หลังจากที่เรา ทานะคะ
Đi đâu? Đi bà đó đi.
เห็นว่ารองเท้าของเราเงา แล้วก็ สวยมากๆเลยค่ะ ต่อไปนะคะ ก็เป็น กางเกงของใครที่รูดซิปแบบนี้ ยากมากเวลาเราใช้นานนะคะ ซิปของมัน จะยากมากเลย การรูดซิปเป็นเรื่องลำบากนะคะ เอาวาสลีนลงมาทาบนซิปของกางเกง ตอนนี้เราก็
Thì con mặc đồ đi, con đi ra đi là mẹ đi ra con đi liền.
รูดซิป แบบ ง่ายๆ เห็นไหมคะ
Rồi đi đừng khơi là đây mà hết.
แล้วก็ก๊อกน้ำที่บ้านของเรานะคะ เวลาใช้นานๆ มันจะแบบว่าหมองคล้ำแบบนี้นะคะ คุณแบบเลย แล้วก็คราบน้ำก็ติดแบบไม่สวยเลยค่ะ ดูน่ากลัวมากเลย เราก็เอาวาสลีนมาทาลงไปนะคะ ทาให้ทั่ว แล้วก็ เอาผ้ามานะคะ เซตให้ทั่วเลยนะคะ ทีนี้เราดูนะคะ เราเซต เราก็มองดูค่ะ มันจะใสแล้วก็เงาออกมาเลยค่ะ เห็นไหมคะ นี่ เราเอาผ้ามาเซตตรงไหน ตรงนั้นก็เงาแบบนี้เลยค่ะ ลองทำกันดูนะคะ วิธีการง่ายๆ เคล็ดลับง่ายๆจากวาสลีนนะคะ วาสลีนมันมีประโยชน์เยอะแยะมากมายสำหรับผิวหน้า บอดี้ของเราหลังจากนั้นมันก็มีเคล็ดลับดีๆ เห็นไหมคะ เซตตรงไหนตรงนั้นก็เงาวิ้งเลยค่ะ เงามากๆเลยค่ะ เวลาเราน้ำใส่น้ำลงไปนะคะ มันจะไม่มีคราบน้ำติดอยู่นะคะ เป็นวิธีการดีมากๆ ใครยังไม่ลองทำก็ลองทำเลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตาม เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของ SAMSAM THAILAND ของเราทุกวันนะคะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ เป็นยังไงกันบ้าง ใครชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดติดตามนะคะ แล้วก็ใครทำใครทำแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ เหงามากๆใช่ไหมคะ ตอนนี้เราก็สิดน้ำลงไปนะคะ น้ำไม่ติดเลยค่ะ เห็นไหมคะ ง่าย ใครๆก็ทำได้ค่ะ